สวัสดีครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่นปลดหนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะรุ่นปลดหนี้เนื้อเกสร
เทียนใหญ่
สวยๆเลยครับนี่ครับ
ธูปเทียนนิดนึง
นี่ครับ ยันคมชัดเลยครับสวยๆเลยครับ 2,500 พร้อมส่งนะครับ 2,500 พร้อมส่งอยู่ชลบุรีอำเภอเมืองนะครับนาป่า โทร 0817816577 นะครับ
ใหญ่ก็มา
0817816577 นะครับสวยๆเลยครับ
กดมีทุกบอครับพี่น้อง
หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลังยันนะนะครับนี่หลังยันนะรุ่นปลดหนี้ครับ เนื้อเกสรสวยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พร้อมกรอบทองเลยไมคอนนะครับ ไม่ลอกครับ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นปลาในตัวใหญ่อีกแล้ว
ไม่ลอกไม่ดำ นี่ครับสวยๆครับ เส้นนิ้วคมชัดเลยครับ เส้นนิ้วเส้นเท้าคมชัดกำไลคมชัดนะครับสะดือลึกครับ ใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับ
วิธีการกิน
สวัสดีครับ
น้ำนะครับนี่คือน้ำนะครับ